พอร่างกายนี้ตายไปเราก็เอาไปไม่ได้ สมบัติที่เราหาด้วยร่างกายนี้ก็เอาไปไม่ได้ ครอบครัวก็เอาไปไม่ได้ นี่คือปัญญาให้คิดว่าเรามาตัวเปล่าๆแล้วเดี๋ยวเวลาเราไปแล้วก็ไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปมาเปล่าๆไปเปล่าๆเอาแต่ความรู้ความคิดไปคือตัวจิตนี่ตัววิญญาณนี่คือ ตัวรู้ตัวคิดเท่านั้นเองที่ไม่ตายไปกับร่างกาย ที่ไปเกิดใหม่ที่ไปได้ร่างกายอันใหม่ไปหาร่างกายอันใหม่ ได้มากี่ร่างก็ต้องทิ้งไป เพราะร่างกายมัน มันไม่ใช่ของเรามันเป็นของชั่วคราวของเราชั่วคราว แปดสิบปีเก้าสิบปีก็ ตาย พอตายก็ไป ก่อนจะไปรับร่างกายใหม่ก็ต้องไปรับผลบุญผลบาปก่อน เวลาทำบุญก็จะไปสวรรค์ก่อนเวลาทำบาปก็ไปอบายก่อนไปนรกก่อน พอออกจากอบายมาออกจากสวรรค์มาก็มาโลกมนุษย์มารับร่างกายอันใหม่ต่อไป เราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยๆนี่ให้คิดอย่างนี้เรื่อยๆแล้วเราจะได้ไม่กลัวตายไม่กลัวเจ็บไม่กลัวแก่ ไม่กลัวเสียอะไร เพราะมันต้องเสียอยู่แล้ว ไม่มีใครไม่เสียอะไรหรอกมีกี่ร้อยล้านพันล้านเดี๋ยวก็ต้องเสียไปหมดเลย ต้องกลายเป็นของคนอื่นไป สมบัติต่างๆที่เราหามาได้แทบเป็นแทบตาย เดี๋ยวเวลาเวลาร่างกายนี้ตายไปก็เอาไปไม่ได้แม้แต่บาทเดียว เอาไปได้ก็บุญกับบาปที่เราทำเนี่ย ที่จะทำให้เราไปสวรรค์หรือไปอบายไปนรกเท่านั้นเอง นี่ให้คิดทางปัญญาอย่างนี้ แล้วจะทำให้เรา จะได้ไม่อยากได้อะไร ให้คิดอย่างนี้แล้วเราจะได้สบายใจ เราจะได้ปลงวางได้ปล่อยวาง ไม่ยึดไม่ถือว่าอะไรเป็นของเรา แล้วรู้ว่าไม่ช้าก็เร็วก็ต้องต้องมีการพัดพรากจากกัน ไม่ไม่จากกันตอนเป็นก็จากกันตอนตาย นี่คือปัญญา ถ้าคิดอย่างนี้บ่อยๆเดี๋ยวจิตมันจะเปลี่ยนความคิดใหม่ มันจะไม่คิดว่าเป็นเราของเรามันจะไม่อยากให้อยู่กับเราเป็นของเราไปตลอด มันต้องคิดว่าเดี๋ยวมันต้องไปแล้วเดี๋ยวมันต้องจากเราไปแล้ว พอมันจากเราก็ไม่เสียใจเพราะเรารู้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาต้องไป ถ้าไม่คิดไว้ล่วงหน้าก็จะคิดว่าเป็นของเราจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆเรามีอะไรเราก็จะคิดว่าจะต้องเป็นของเราอยู่กับเราไปเรื่อยๆแต่พอเวลาเขาไปก็เลยเสียใจ เพราะว่าเราไม่คิดว่าเขาจะไป แต่ถ้าเราคิดอยู่เรื่อยๆว่าเขาจะไปพอเขาไปเราก็ ไม่ตื่นเต้นตกใจ